แม่เนี่ยเป็นนักกีฬาปิงปอง
ตอนแรกไม่ทราบเลยค่ะว่าเขาเป็นนักกีฬา
จนกระทั่งตัวเองมาเป็นนักกีฬาปิงปองเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็แบบว่ามาซ้อมให้อะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยทำไมแม่เก่งจังก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อตอนเขาเรียนเขาก็เป็นนักกีฬานะ
คุณแม่เป็นคนใจดีน่ารักคุณแม่จะแบบวัยรุ่นหน้าตาจนอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเหมือนแม่แบบถอดกันมาเลยแล้วเครื่องสำอางเงี้ยค่ะพวกครีมอะไรพวกเนี้ยแม่มีเยอะเราก็จะชอบแบบไปขโมยของแม่ใช้มามาครีมหนูหมดแล้วเนี่ยขอยืมหน่อย
ประมาณป ห้าค่ะได้ไปบวชชีกับแม่ค่ะทุกๆเช้าตื่นมาช่วยกันทำครัวจากับแม่เราก็จะปอกไข่ต้มเงี้ยค่ะทุกๆวันจะปอกแบบเป็นร้อยๆใบเลย
เนื่องจากเราทำงานเกี่ยวกับออกกำลังกายด้วยนะครับก็ต้องหาเวลาให้แม่ได้ออกกำลังกายกับเราด้วยก็จะพาไปขี่จักรยานด้วยกันเขาก็บอกว่าอืมดีจังมาบ่อยๆนะ ผมเล่นละครเวทีด้วยครับดอกไม้ช่อแรกที่เอามาให้ผมเนี่ยพี่รู้ไหมดอกไม้นั้น มันน่ารักที่สุดอะ
แม่ไม่ไม่ไม่อยู่แล้ว
ก็ยังคิดถึงทุกวันเพราะว่าวันสุดท้ายเราได้อยู่กับแม่ได้จับมือถึงแม้เวลานั้นแม่จะ ไม่มีลมหายใจแล้วก็ตาม
คิดถึงคิดถึงมากครับ คิดถึงช่วงที่เรากลับบ้านไปเหนื่อยๆแล้วเขาก็มาลูบหัว เราเหนื่อยมากแต่คนที่รออยู่ที่บ้านไม่รู้หรอกว่าเราเจออะไรมาแต่มีรอยยิ้มที่กว้างมากให้เราตลอด
ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเนาะถ้าแม่ยังอยู่ตอนนี้ที่แพรวมีลูกแล้วคงรักหลานมากอะคงช่วยเราดูแลลูกเราได้ดีเลยอะค่ะ
คือจุนเพิ่งเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินน่ะนะคะเราได้ยินเตียงข้างๆเด็กร้องไห้จะต้องโดนฉีดยาแล้วเสียงแม่เขาอยู่ข้างๆว่าแบบลูกไม่เป็นไรนะแม่อยู่ตรงนี้เราแบบ ก็คิดถึงแม่เราคิดถึงแม่แบบแม่หนูเจ็บมากหนูอยากให้แม่แบบ แม่อยู่ตรงนี้แม่มากอดได้ไหม
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากนั่งคุยกันอยากฟังเขาให้เยอะกว่านี้เอออยากกลับไปตีปิงปองกับแม่อีกคราวนี้จะชนะให้ได้เลย
อยากอยู่กับแม่ให้นานกว่านี้จะไม่เห็นแก่ตัวจะกลับบ้านให้บ่อยเพื่อที่จะกลับไปอยู่กับเขา
ดีใจด้วยที่คุณยังมีคนคนหนึ่งที่เขา จะอยู่ข้างคุณไม่ว่าคุณจะขึ้นหรือจะลง
อยากให้ใช้ทุกวันดูแลแม่แล้วก็รักแม่ให้มากๆ
เล็กๆน้อยๆก็พอโทรไปคุยกับแม่ถามไถ่ว่ากินข้าวหรือยัง
กลับไปหาเขาเถอะ เพราะเขารอคุณอยู่ทุกลมหายใจ ตอบแทนแม่ ตอนที่คุณยังทำได้